สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปดู นู่นเลยนะฮะกำหอยที่เราเคยทำอวนกันไว้นะครับ ตั้งแต่ อี พี ที่แล้วนะฮะ วันนี้ก็อาจจะภาพเพิ่มไม่ชัดเท่าไหร่เพราะว่าฝนกำลังจะมานะครับผม เดี๋ยวเราพายเรือไปดูกันว่าหอยตัวตี๊ด ที่พ่อแม่เขาปล่อยไว้ชุดใหม่เนี่ย มันเป็นยังไงติดดีไหมนะครับ ไปดูกัน นี่ก่อนไปก็ ช่วงนี้ฝนตกนะครับ ลมแรงวันนี้บรรยากาศดีมากโอ้โหบรรยากาศโคตรน่าตกปลาเลยอะ แต่วันนี้เราไปดูหอยแครงกันก่อน ลงเรือครับพายไป เกิดคำถามข้างทางเผื่อๆว่าเฮ้ยพี่ๆน้องๆคนไหนที่ ถามว่าทำไมข้างวังมันต้องมีพวกต้นมงต้นไม้อะไรตัดอย่างนี้ด้วยวะอะไรเงี้ยก็คือต้นไม้เนี่ยปลูกไว้กันตลิ่งนะครับแล้วก็พวกชะคงชะครามเนี่ยก็เอาไว้กินได้ นะ พวกนี้จะกินได้หมดเลยแล้วพวกต้นแสมเล็กๆที่เป็นสภาพอย่างเงี้ยก็คือตัดนะ เราตัดเพื่อให้เขาดูดเลนง่ายด้วย แล้วก็กันตลิ่งไม่ให้พังด้วยนะครับผมเนี่ย ก็จะเป็น แนวหนึ่งแล้วให้กุ้งปลาใส่ด้วย ให้สัตว์น้ำได้มาหลบร้อนนะครับข้างตลิ่ง นี่เป็นบรรยากาศเดี๋ยวเราจะไปทางนู้นนะไปตรงกำหอย แครง ไป ตอนนี้เราเข้ามาในกำนะครับอันนี้ก็จะเป็นอวนที่กั้น ชำหอยแครงเล็กไว้นะครับเพื่อว่าไม่ให้ปู หรือว่าปลาอะไรเนี่ยมันมากินได้นะฮะ หอยแครงก็จะอยู่ใต้น้ำนี่เอง เดี๋ยวลองฟานดูว่า ไอตัวเล็กๆที่ ปล่อยกันไปเนี่ยมันโตหรือยังนะครับ มา นี่นะครับผม ตัวเล็กนะ นี่โตขึ้นมาแล้วนะโตเขื่องขึ้นมาแล้วทีเดียวว่าตอนแรกมันเล็กกว่านี้เล็กมากเล็กจี๊ดเดียวครับตอนนี้ก็เขื่องขึ้นมาขนาดนี้แล้ว นี่นะฮะ เขื่องเลยทีเดียว ก็ถือว่าโตเร็วนะ โตเร็วทีเดียวแล้วก็ แต่สีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ซีดๆหน่อยแต่ก็ถือว่าโตได้ดี ตัวนี้จะเป็นหอยตูดแหลมนะครับ นี่ ก็ถือว่าโตได้ดีนะครับผมตอนแรกเอามามันเล็กกว่าเม็ดถั่วเขียวอีกนะ นี่มันใหญ่ขึ้นมาหน่อยแล้ว ตัวแบนเดียว นะครับผม นี่ก็อาจจะรออีกประมาณสักห้าหกเดือนนะ ก็น่าจะได้อยู่ ก็มีตายบ้างนะครับนี่แลบลิ้นนี่ เรากำลังแลบลิ้นเลย ตัวสวยอยู่นะฮะนี่ก็อยู่นี่ครับฝนมาแล้วครับตอนนี้ต้องเพ่นแล้วผม ก็ก็ป๊อปต้องขอลาไปก่อนนะเดี๋ยวกล้องจะชิบหายไว้ป่วงนะเพราะว่าฟ้าครึ้มมาเลยทีเดียว ไปกันก่อนว่าวิถีชีวิตวังกุ้ง ในเพจ Facebook นะครับกดกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็ YouTube อยู่กับป๊อปนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้า